จนดปะทะกลุ่มนายกอเซ็งบนเทือกเขายึดอุปกรณ์ระเบิดอื้อ นราธิวาสวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันยี่สิบเอ็ด เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีวันที่ เก้า มิถุนายน หกสี่ พลต.ไพศาล หนูสัง หกฉกนราธิวาส ได้สั่งการให้ พอ.จิรวัฒน์ จุลาการ ผบฉกกรมทหารพรานที่ สี่สิบเก้า ร่วมสนธิกำลังกับหน่วยปฏิบัติการพิเศษร่วม จ.นราธิวาส จำนวน สี่ ชุดปฏิบัติการ ขึ้นพิสูจน์ทราบบนเทือกเขาหลังหมู่บ้านกาแย ม.ห้า ต.ดุซงญอ อ.จะแนะ หลังสืบทราบเป็นแหล่งหลบซ่อนพักพิงของกองกำลังติดอาวุธ กลุ่มนายมูฮัมหมัดซากีรีน ซาแม ซึ่งเป็นแกนนำระดับสั่งการ โดยเจ้าหน้าที่ได้นำกำลังเดินเท้าขึ้นพิสูจน์ทราบบนเทือกเขาที่สูงชันนานกว่า สี่ ชั่วโมง พบขนำหนึ่งหลังที่ปลูกไว้บนเทือกเขา และมีกองกำลังติดอาวุธ จำนวน ห้าถึงหก คน กระจายกันอาศัยอยู่โดยรอบ เจ้าหน้าที่จึงได้จัดวางกระจายเพื่อโอบล้อมขนำไว้ แต่กลุ่มคนร้ายเห็นความเคลื่อนไหวของเจ้าหน้าที่ ได้ตะโกนแจ้งสมาชิกในกลุ่มได้รับทราบ พร้อมใช้อาวุธปืนประจำกายยิงใส่เจ้าหน้าที่ จนทั้งสองฝ่ายได้เปิดฉากปะทะกันเป็นณลอกลอกนานกว่า ยี่สิบ นาที คนร้ายเห็นจวนตัวจึงได้ใช้อาวุธปืนยิงเบิกทาง และสามารถใช้ความชำนาญพื้นที่หลบหนีไปได้ ต่อมาเมื่อเสียงปืนสงบลงเจ้าหน้าที่ได้เข้าเคลียร์พื้นที่โดยรอบ รวมทั้งภายในขนำ พบของกลางจำนวนหลายรายการ ประกอบด้วย หนึ่ง เป้ จำนวน สาม ใบ สอง โทรศัพท์มือถือ จำนวน สี่ เครื่อง สาม ลูกระเบิดแสวงเครื่องแบบไปบอม จำนวน หก ลูก สี่ เสื้อใส่ซองกระสุน สอง ตัว ห้า ซองกระสุน พร้อมกระสุน ขนาด เจ็ดจุดหกสอง จำนวน สอง ซอง หก ซองกระสุน พร้อมกระสุน ขนาด ห้าจุดห้าหก จำนวน สอง ซอง เจ็ด เชื้อปะทุระเบิด แปด ระเบิดแสวงเครื่องแบบเหยียบ เก้า เอกสารภาษายาวี และ สิบ บัตรประจำตัวประชาชนของ นายกอเซ็ง บารอวา อยู่บ้านเลขที่ สามสิบเจ็ด เมตรจุดห้า ต.สามัคคี อรือสอ จ.นราธิวาส ซึ่งเป็นบุคคลตามหมายจับ ปวิอาญา จำนวน สี่ หมายจับ เจ้าหน้าที่ได้กันพื้นที่ไว้ เพื่อให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจสอบในช่วงเช้า ขณะนี้พลต.ไพศาล หนูสัง ผบฉกนราธิวาส ได้สั่งการให้ให้ พอ.จิรวัฒน์ จุฬาการ ผบฉกกรมทหารพรานที่ สี่สิบเก้า จัดกำลังเจ้าหน้าที่หนึ่งชุดปฏิบัติการแกะรอยติดตามไล่ล่ากลุ่มคนร้ายที่หลบหนีอยู่บนเทือกเขาอย่างกระชั้นชิดแล้ว